กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Eternal Tower Defense RELEASE เป็นเกมแนว Tower Defense อีกเกมหนึ่งเนาะที่เห็นเพิ่งมาแบบมาแรงๆ ใช่เพิ่งเห็นมาแหละ เออ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไปเล่นเลย แต่ก่อนไปเราต้องมีตัวละครก่อน ฉะนั้นเราต้องไป summon ซึ่งถ้าอยากได้ แอล อาร์ คุณก็ต้องเลเวล ห้า ก่อนถึงจะปลดล็อก ซึ่งเราใช้ สิบอ่าสุ่ม สิบ ครั้งหรือสุ่ม หนึ่ง ครั้งดีเรา สิบ ครั้งไปเลย เราตึง ไหนดูซิ เอส อาร์ เฮ้ย คิริตูด เฮ้ย อิจิกูด อิจิตูดอีกแล้ว คิริตูด คิริตูด แล้วก็คิริตูด คิริตูดมาบ่อยอย่างว่าคิริตูด ลูฟี่ คิริตูด อิจิโกะ ไม่มีตัวอื่นนอกจากไอ้พวกนี้ใช่ไหม ขอบคุณมาก เอส อาร์ เอส เอส อาร์ ยู อาร์ และ แอล อาร์ คือดีสุดสินะ โอเค ขอบคุณมาก โอเค เรามาใส่ มันสามารถฟิวชั่นได้ด้วยเหรอ อ๋อ ฟิวชั่น ไม่ มันไม่ใช่การไอ้นี่ใช่ไหมแบบ ฟิวชั่นนี่ก็คือฟิวชั่นตัวอะไรก็ได้ใช่ไหม โอเค ไม่จำเป็นต้องนี่ คิดว่าแบบเออ ใช้ ใช้ตัวเดียวกัน ไม่ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว โอเค เราก็จะมีใส่ตัวนี้ไป ตัวนี้ไป เอาตัวนี้ซ้ำ เอาตัวนี้ไปเนาะ เออ ส่วนตัวซ้ำก็ให้ ให้ตัวซ้ำของแต่ละตัว อ้าว ว้า โอเค เมื่อกี้ไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นนะ มึงไม่ต้องไปสนใจเมื่อกี้หรอก โอเค ไม่เป็นไรหรอกนะ ไป โอเค เรา เราได้ทำการอันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ มีอีเวนต์ด้วย แต่เราต้องเลเวลสิบ โอเค ไม่เป็นไร โอเค กด play ไปเลยอย่างรวดเร็ว มี Eternal แล้วก็ Dungeon ไป กด Eternal ไปดิ โอเค Eternal เสร็จแล้วเราก็ อ๋อ มีคนอยู่ เอ่อ ด่านไหนดี กดวิ่งไงอะ กด shift ไม่ใช่ กด Control ไม่ใช่ กด W สองครั้งก็ไม่เกี่ยว มึงกดวิ่งไงอะ Setting ดิ ไม่มีบอก โอเค ขอบคุณมาก โอเค เริ่มจากด่านแรกครับผม กด play ไปเลยเนาะ ไม่มีอะไรมาก ไป ปึ้ง เพื่อนมาไหม ยูโร เออ thank you มาก มาช่วยกูด้วย thank ดีมาก ดีมากเพื่อน ดีมาก ดีมาก โอ้ ภาพค่อนข้างสวยเนี่ย ภาพแบบพวก texture อะไรพวกนี้ อืม ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวไหนดูซิ เราสามารถวางจำกัด มีการบอกนะว่าบนขวา ขวาบน เออ ขวาบนว่า เราวางได้จำ อุ้ย เขามีตัวดีจังวะ วางได้จำกัดแต่ละตัวเนาะ ซึ่ง โอเค กูจะเริ่มวางที่ อุ้ย เอาคิริตูดก่อนแล้วกัน เอ้ย เออ คิริตูด อ่า เป็นการตี ตีแนวโคน โคน เอล อี เนาะ แล้วก็อีจิตูดอะ อีจิตูด อีจิตูดเป็น ตีเป็นโคนเหมือนกันเหรอ อุ้ย โคนเหมือนกันวะ โคนเหมือนกันสองตัว แล้วลูฟี่อะ ลูฟี่ไม่ใช่โคนเหมือนกันนะ ไม่เอานะ ก็โอเค กูก็กะไว้แล้วล่ะ เนื่องจากอีจิตูดกู เอ้ย ไม่ใช่ เออ อีจิตูดถูกแล้ว อีจิตูดกูนั้น อ่า นี่มากกว่า ฉะนั้นกูเลยอัพ อ่า อัพให้ก่อน เพราะว่ามันแบบระยะมากกว่า ตีได้ไกลกว่า อะไรอะไรก็ดีกว่าเนาะ เออ ตีไป สามารถเปิดมองเห็นได้ด้วยเนาะ กด setting ก็จะมี auto skip sound music ก็ปิดไป เออ ปิด เปิด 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 sound ดีกว่า แล้วก็ค่อยนี่ เออ ไหนขอลองฟังเสียงหน่อยสิ เป็นเสียงที่โคตรเท่เลย อือหือ อัพเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอัพแม่งเสียงเท่วะ แต่เอาแค่สองพอ ตรึง <laughs> ไอ้เหี้ยเสียงแบบตรึง เฮ้ยเราสามารถเอาให้เพื่อนได้ไหมไม่ได้เนาะ My Freezer is the best กูรับไม่ได้ เห็นดู damage กูโดเรมอน damage กูแบกกว่าเว้ย มึงจะบอกว่าฟิเซอร์มึงแบก damage กูมากกว่า เอาว่ะ เอ้ยกูชอบเสียงแม่งว่ะตรึง แล้วดูเหมือนว่าแบบเราไม่ต้องพึ่งเออเราไม่ต้องใช้เลเวลในการปลดล็อกอ่าไอ้นี่เลยเนาะมันสามารถวางได้เลยใช่ไหมจากที่กูเห็นนะเพราะมันไม่มีเขียน unlock level เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้เนาะ เดรึง you can see me อ่ะกูตอบให้ว่า no ขอขอดูลูฟี่หน่อยลูฟี่ตึงไหม ตึงตึงอ่ะโหแปะแพงเหมือนกันเนี่ยลูฟี่เฮ้ยแต่ลูฟี่ตีเป็น Gatling ตึง damage ค่อนข้างโอเคเลยนะเออ เดี๋ยวนะอันนั้น เอส เอส อาร์ ใช่ไหมทำไมอ๋ออ๋อยังอัพไม่ตันเหรอ แสดงว่าเราไม่สามารถอ่านี่ไงมันมีเขียนอยู่ว่าของเขาเท่าไหร่แล้ว อันนี้คือตันของกูแล้วเว้ยอ๋อโอเคเข้าใจละ ของเขายังอัพไม่ตันหนึ่งพันเจ็ดแล้วว่ะเอาว่ะ ปึ๊บอัพต่อโอเคเราได้แค่นี้เนาะ damage สี่ร้อย ลูฟี่ damage สี่ร้อย cooldown หกวิระยะ สามสิบเจ็ดจุดสอง อ่าคิริตูด damage สามร้อยสามสิบหก cooldown สี่จุดหนึ่งระยะ ยี่สิบแปดจุดสอง แล้วก็อิจิตูด damage สองร้อยห้าจุดเจ็ด คูณเอาจริงไม่ต้องมีจุดเจ็ดก็ได้นะ cooldown อยู่ที่ หกจุดสาม เอออันนี้ควรมีระยะอยู่ที่ สี่สิบห้า เออเออก็รู้สึกเหมือนถ้าเรื่องระยะเนี่ยอ่าอิจิตูจะดีกว่าเนาะอืมแต่เรื่อง damage ก็จะให้เป็นลูฟี่ดีกว่า อืมประมาณนี้เนาะแต่ไอฟิเซอร์มันก็น่าจะดีสุดแล้วนะแต่ตอนในตอนนี้ที่เราเห็นเนาะเออ อ๋อ แบกได้ห้าสิบ wave มันแล้วเกมนี้มันมีกี่ wave วะกูไปกด infinity เหรอไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรเลย โอเคอาจจะยาวนิดนึงเนาะ เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะ แอนิเมชันใช้ได้เนี่ย วางแต่อันนี้เขาวางได้กี่ตัวอันนี้กูไม่รู้อ่ะ ของของโดเรมอยโดเรมอยวางได้กี่ตัววะโดเรมอย อ่านี่คือเต็มสี่ตัวไม่สามารถวางได้อีกแล้วเนาะใช่ไหมอ่าใช่ไม่สามารถวางได้อีกแล้ว โอเคคือเต็มสี่ตัวคือจบเลยประมาณนี้เนาะมันก็จะมีบอกว่าเออวางได้กี่ตัวกี่ตัวคือเต็มก็คือวางไม่ได้แล้วประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนเนาะ
One hour later.
เอาล่ะดูจากโอเคจบแล้วดีมาก จบสักที กูนอนตั้งนาน มา กด leave เลยละกันเนาะ ได้เพชรมา สองร้อยเจ็ดสิบ เนาะ แล้วก็ถ้าอย่างที่กูคิดนะ มันน่าจะมีเพชรจาก Daily Quest ให้อีก ก็คือตรงนี้เนาะ อ่า ก็จะมี quest แบบลง Infinity Wave สิบ wave ยี่สิบ wave สามสิบ wave สี่สิบ wave ให้อีกได้ทีละร้อยด้วยเนาะ และ Daily อ่า ให้ค่ามอน อ่า ในโหมดไหนก็ได้ สามร้อยหกสิบ ตัว อ่า รับได้อีก แล้วก็ลง Eternal อ่า โหมด ให้ได้เกิน ยี่สิบห้า wave ได้เพชรอีก อ่า แล้วก็ยังมีอะไรอีกเนี่ย summon ยี่สิบ ครั้ง อ่ะฮะ อันนี้ อันนี้ quest นี้ไม่มีฮะ Eternal โอเค summon ยี่สิบ ครั้งแล้วก็เคลียร์ dungeon ปกติเนาะ อันนี้ normal ก็คือเวลถึงแล้วก็ Infinity อย่างเดียวนะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากเนาะ โอเค แล้วก็สุ่ม สิบ ครั้งไปเลยละกันเนาะ ให้ได้ อืม อีกแล้ว โอเค อย่างน้อยก็มีโกคู โอ้โห ลูฟี่อีกแล้ว โอ้โห อ้อ ตัวอื่นไม่มี หรืออะไร มันเยอะไปแล้วนะบางที ขอตัวอื่นดีๆ ไม่มีให้กู เนี่ย เอส เอส อาร์ ก็มี ยู อาร์ มึงก็มี ไม่ให้กูเลย ควย ไม่เป็นไร เรา เรา เรารับ โอเค รับก่อนเนาะ โอเค ก็เมื่อกี้ลง เอ่อ Eternal ไปแล้วใช่ไหมอ่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปลง dungeon ได้เนาะ ก็จะมีด่าน dungeon อีก สรุปกดอะไรวิ่งกูก็ยังไม่รู้เลยเนาะ อ่ะ ก็นี่จะมีด่านนี้เนาะ อ้าว เออ ด่านนี้มันจะเป็นพวก dungeon ต่างๆ อันนี้ไม่แน่ใจมันเป็น stage มัน มัน มันจะเรียกว่ายังไงเนาะ เขาบอกให้เคลียร์ daily เนี่ย เขาบอกให้เคลียร์ dungeon สองครั้ง ก็คือเราลงไอ้ dungeon เนี้ย ด่านไหนก็ได้เหรอสองครั้ง หรือว่าเฉพาะมันต้องแบบ อ่า เจาะจงด่านก่อน อันนี้กูยังไม่แน่ใจนะ มี มี drop หมวก คือมันเอาไป เอาไปไว้ อีโวหรือเปล่า อันนี้กูไม่รู้ แต่มันเขียนว่า coming soon ด้วย ก็คือ อ๋อ ต้องเลเวลห้าก่อนถึงจะลง dungeon ได้ แม่ เลเวลกูยังน้อยนิดกระจิตลิดอยู่เลย ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร มีอีเวนต์เวลสิบเราก็ยังไปไม่ได้ dungeon เวลห้ากูก็ยังไม่รอดได้แต่ไป Eternal ซึ่ง Eternal กูก็ยังอนาถอยู่เหมือนเดิม อ๋อเนี่ยมีตู้ แอล อาร์ ตู้ แอล อาร์ จะเป็น อ๋อ ตัวนี้ แต่ทำไมมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีเกลือให้กูด้วย ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบ เออ สี สีฟ้าสักอันนึง หรือสองอัน แล้วก็สีม่วงสองอัน แล้วก็ค่อยเหลือง แล้วก็ อ่า ตัวนี้ไม่ไม่ไม่ อันนี้แม่ง แม่งแค่ลด อ่า ลด เอส เอส อาร์ ไอ้เหี้ยแล้วแต่ แต่เพิ่ม แต่เพิ่ม ไอ แอล อาร์ เข้ามา ซึ่งทำให้โอกาสได้ชิบหายกว่าเดิมอีก อืม ก็สุ่มอีกสักรอบนึงแล้วกัน ขอดีๆ ไม่เอาตัวนี้ ไม่เอาตัวนี้ กูบอกว่าไง ไม่ใช่ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็ไม่เอา เออ นั่นแหละโซโล เออ กูพอใจแล้วได้ ได้ตัวหนึ่งมาเป็น เอส เอส อาร์ แม้ เอส เอส อาร์ เกมนี้อาจจะดูหาง่ายก็ตาม เอส เอส อาร์ เกมนี้มันดูหาง่ายจริงนะเว้ย เพราะว่าตัวที่ดีที่สุดคือ แอล อาร์ ใช่ไหมล่ะ เออ ซึ่ง Inventory อ่าเราก็จะเอา นี่ เอาโซโลเข้ามา Equip ไว้ แล้วก็โกคูใส่เข้ามาด้วย สามารถใส่ตัวซ้ำก็ได้ไหม ไม่ได้เนาะ โอเค ไม่สามารถใส่ตัวซ้ำได้ ก็ประมาณนี้มีไอเทมอยู่ตรงนี้ โอเค ประมาณนี้ครับผมเกมนี้ก็มาเล่นกันได้ครับผม เดี๋ยว เออ ใช่ มีโค้ดด้วยเกมนี้ นี่เห็นไหม โอเค เดี๋ยวเรามาแจกโค้ดกันเลยเนาะ โค้ดแรกนะครับผมคือ RELEASE ซึ่งจะได้เพชรมาประมาณ ห้าร้อย เอ๊ะเดี๋ยวนะ แปดร้อย ประมาณ ห้าร้อย เออ ประมาณ ห้าร้อย เพชรนะ เออ ใช่ ห้าร้อย เพชร แล้วเหมือนจะไม่ได้อะไรนอกจากนั้นใช่ไหม ไม่มี โอเค ต่อไป ชึบ ปึ๊บ หนึ่งหมื่น visit ได้มาอีก ห้าร้อย ห้าร้อย น่าจะ ห้าร้อย กว่าๆอ่า ก็มีเพชร สองพัน แล้ว เออ สามารถสุ่มตัวละครได้ แต่อย่าเพิ่งสุ่มดีกว่ากู กู อ่า ขอฟาร์มอะไรไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเนาะ นี่ แล้วก็จะมี leaderboard ด้วยอันนี้ wave ที่พวกมึงทำกันได้ โคตรตึงกันเลยว่ะ โอ้โห ขั้นต่ำแปดสิบเลยเหรอ ไม่ เจ็ดสิบกว่าๆอันดับร้อยคือ เจ็ดสิบหก อยากลองมากนะเกมนี้ แล้วก็มี Eternal Quest ซึ่ง ปึ้ง อ่า เรากด accept สามารถกด accept มารับได้เนาะ อะไรประมาณนี้ นี่ พอได้ปุ๊บ อ่า เราก็จะได้ด่านนี้มาแบบ เราต้องเล่นด่านนี้นะผม อ่า to the village in Coco Village element หนึ่ง R to the reward ก็ ต้อง ต้องฆ่า มันต้องฆ่าเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้องเล่นเหรอ ฆ่า R ลองป่ะ มันอาจจะเป็นแบบ R ลิงก็ได้ แต่มันอาจจะเป็น R ลอง เออ ซึ่งมันสามารถแบบ อ๋อ มัน มันมีจำกัดเวลา New New Eternal Quest ก็จะอีก สองชั่วโมง ใช่ ก็รอไปเนาะ หรือเรารับ quest นี้มาแล้วก็มันก็จะอาจจะมีรีหรือไม่รีก็แล้วแต่มันเนาะ กูก็ไม่รู้ เพราะเราก็ยังไม่รู้อะไรมากเนาะสำหรับเกมนี้ ก็ถ้าใครอยากให้เล่นอีกก็บอกมาได้นะ ตอนนี้เกมนี้ อ๋อ มันมี มันมีให้เลือก อ๋อ อันนี้สำหรับ Planet Namek ใช่ไหม อันดับหนึ่งร้อยคือ เจ็ดสิบหก อาลองปาร์ค โอ้ อาลองปาร์คแสดงว่ายากน่าดูเนี่ย จากที่กูเห็นน่ะ เนี่ย อันดับ อันดับห้าเก้า อันนี้น่าจะยากสุด ใช่ อันนี้น่าจะยากสุด ก็ยังมีอยู่แค่สามด่านสินะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อน อืม ถ้าคนดูเยอะ เดี๋ยวกูกลับมาเล่นต่ออีกยาวๆเลย ไปแล้ว เอ็กซ์ ดี เคียมุย